สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Pinmook อีกแล้วนะคะ วันนี้ Pinmook มาให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ พี่ป้าน้าอา มาดูคลังแสงนางไหมกันนะคะ ต้นที่เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ มียังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็แบ่งปันได้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ นี่ ของ Pinmook คือเขาจะกัดสีดุมาก ให้เพื่อนๆไล่ดูไป นี่นะคะ ดูใบนี้ สวยมากๆนะคะ นี่ สวยมาก กัดสีดุมากนะคะนี่ นี่ อันนี้กำลังแทงหลอดออกมาเป็นกำลังจะกลายเป็นใบก็แดงเลยนะคะ นี่ รวมๆแล้วก็ มี10-20 กระถางนะคะ หรือว่าเกินไม่แน่ใจ แต่ว่าวันนี้พาเพื่อนๆเข้าดงนางไหมนะคะ ดงนางไหม นี่ วันนี้ฟ้าครึ้มนะคะ ไม่รู้จะถ่ายต้นไหนให้ดูก็เลย พาเพื่อนๆนะคะ มาหลงอยู่ในดงนางไหมนะคะ นี่ นี่ กัดสีดุมาก ให้ดูเล็กๆ ตั้งแต่เล็กๆเลย อ่ะ นี่ เล็กๆเขาก็เริ่มกัดสีมาเลยนะคะ อันนี้ลงหัวนะคะ หัวใบน้อยแต่หัวใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้ เราลองงัดดูหัวใหญ่มากๆ นี่ เห็นไหมคะ ต้นกำลังดี แดงได้ใจมากๆ นี่นะคะ สำหรับเมล็ดบอนสีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ รอบนี้จะเป็น ไม่แน่ใจว่าพ่อหรือแม่ลืมนะคะพญามนแล้วก็ จอมทัพแม่พญามนนะคะ พ่อจอมทัพ พ่อลูกไม้ พ่อบ่อเงินนะคะ สำหรับเมล็ดชุดนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์ทัก เพจ Facebook ได้2ช่องทางนะคะ นี่ ก็ให้เพื่อนๆดูเพลิดเพลินนะคะ กับดงนางไหมของ Pinmook นะคะวันนี้ นี่สวยๆแดงๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคนที่อุดหนุนสินค้า Pinmook ในทุกๆช่องทางนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ